안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนกลับเข้ามาเจอกันอีกครั้งนะครับกับช่องอมกร k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นั่นเองสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงอาณาจักรของ LVMH นะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่มากๆในวงการแฟชั่นเลย และลิซ่านะครับก็เป็นหนึ่งในส่วนร่วมของอาณาจักรนี้นั่นเองนะครับของการเป็น global brand ambassador นั่นเอง เราจะมาดูกันดีกว่านะครับว่าลิซ่านั้นเนี่ยมีส่วนร่วมอะไรกันบ้างกับแบรนด์ไหนกันบ้างที่อยู่ในอาณาจักรของ LVMH นะครับ อย่างแรกเลยที่จะต้องพูดถึงนะครับ นั่นก็คือ celine นั่นเองนะครับ ซึ่งลิซ่าของเรานั้นเนี่ยก็เป็น global brand ambassador ให้กับ Celine มาเนี่ยหลายปีติดต่อกันแล้วนะครับ และก็สร้างเรื่องราวต่างๆ ไว้ให้กับ Celine กันอย่างมากมายเลย ต้องบอกเลยนะครับว่าในตอนนี้เนี่ยใครๆก็บอกว่าพูดถึง Celine แล้วจะต้องนึกถึงลิซ่า นึกถึงลิซ่าปุ๊บก็ต้องนึกถึง Celine นะครับและในล่าสุดนี้เนี่ยลิซ่านะครับก็มีพี่ชายร่วมธุรกิจเดียวกันเพิ่งเปิดตัวมาได้ไม่กี่วันไม่กี่นานนี้เองนะครับนั่นก็คือพักโบกอมนั่นเองนะครับซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็เคยไปออกงานของ Celine Fashion Week มาแล้วด้วยนะครับซึ่งมูลค่าแบรนด์นะครับของ Celine นี้เนี่ยที่มีลิซ่านะครับมีมูลค่าแบรนด์กว่า สี่จุดเก้าห้า หมื่นล้านบาทกันเลยทีเดียวนะครับบอกเลยว่าสุดยอดมากๆ นอกจากนั้นลิซ่ายังไม่พอเพียงแค่ Celine นะครับยังมีอีกหนึ่งแบรนด์ใหญ่เลยนั่นก็คือบุลการีนั่นเองนะครับสำหรับบุลการีนั้นเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าพูดถึงบุลการีก็ต้องนึกถึงลิซ่านึกถึงลิซ่าก็ต้องนึกถึงบุลการีเช่นเดียวกันนะครับสร้างยอดขายสร้างมูลค่าต่างๆให้กับบุลการีได้อย่างมากมายเลยเรียกได้ว่าแฟนๆยกให้เป็นลูกรักของบุลการีแล้วก็เป็นลูกรักของคุณพ่อบาบีนแล้วสำหรับบุลการีนั้นเนี่ยลิซ่าก็เป็น global brand ambassador ให้อยู่ในตอนนี้แหละครับแล้วก็เพิ่งเปิดตัวไปเลยสำหรับนาฬิการุ่น limited edition ที่ขายดิบขายดีมากๆ ขายดียังไม่ได้ทันทำอะไรเลยนะครับเพียงแค่ประกาศออกมาปุ๊บเอ้าโซเอาซะแล้ว ซึ่งในบุลการีนี้นะครับก็มีมูลค่าแบรนด์ของแบรนด์บุลการีอยู่ที่ สามจุดห้าสาม หมื่นล้านบาทนะครับทุกคนซึ่งก็มีลิซ่าเนี่ยเป็น global brand ambassador ให้อยู่ในตอนนี้นั่นเอง และสำหรับลิซ่ากับอาณาจักรของ LVMH นะครับลิซ่าเนี่ยก็มีส่วนร่วมอยู่กับ สอง แบรนด์ใหญ่ระดับโลกด้วยกัน นั่นก็คือบุลการีแล้วก็ Celine นั่นเองนะครับซึ่งมูลค่าทางแบรนด์เนี่ยก็คือมากมายมหาศาลสุดๆไปเลย แบรนด์หนึ่งเนี่ยก็ สี่หมื่น กว่าล้านกับเกือบ ห้าหมื่น ล้าน อีกแบรนด์หนึ่งเนี่ยก็ สามหมื่น กว่าล้านกับเกือบ สี่หมื่น ล้านนะครับสุดยอดมากๆเลย แฟนคลับของลิซ่าเนี่ยจะต้องภูมิใจแล้วก็ปลื้มใจในตัวลิซ่าซึ่งเป็นชาวไทยแน่นอนนะครับโดยเฉพาะแฟนๆไทยเนี่ยน่าจะปลื้มใจสุดๆไปเลยที่ลิซ่าของเรานั้นเนี่ยเก่งแล้วก็ฮอตขนาดนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราแวะมาอัปเดตความปังของลิซ่ากับ สอง แบรนด์ที่ลิซ่าเนี่ยเป็น global brand ambassador ให้อยู่ในตอนนี้นั่นก็คือ Celine แล้วก็บุลการีนั่นเองนะครับใครมีความคิดเห็นยังไง หรือว่าอยากจะชื่นชมลิซ่าตรงไหนสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับที่ใต้คลิปนี้มาชื่นชมลิซ่ากันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเรากันไปด้วยนะครับเวลาลงคลิปปุ๊บจะได้กดเข้ามาฟังเรื่องราวดีๆกันกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ